สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากินปอเปี๊ยะจินเฮ็ดเองนะจ๊ะเนาะนี่ปอเปี๊ยะกรอบๆเลยก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามาปอเปี๊ยะนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มมีผักชี โอ้พี่น้องว่าเห็นมีผักชีน้ำ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะมาแซ่บๆเลยกรอบๆเลยพี่น้องเฮ็ดเองเลย กะสิบ่งามนะจ๊ะเนี่ย นี่จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้เลย ใส่ผักชีลงไปแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยกรอบๆเลย อืม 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 น้ำจิ้มลูกชิ้นนะจ๊ะ อืม กรอบมาก ทอดใหม่ๆเลย ร้อนๆเลยพี่น้อง อืม เฮ็ดเองก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะจ๊ะ <laughs> อันน้อยอันใหญ่ นี่เลยน้ำจิ้มจิ้มจิ้มนี่เลย ใส่ผักซี่น้ำจ้ะ อืม ไส้มันก็จะมี วุ้นเส้นแล้วก็เห็ดหอม กะหล่ำ หมูสับ ยุงกัดพี่น้องเอ้ย อร่อยมากพี่น้องโอ้ยแซ่บกรอบๆอืมอืมอืม อืม น้ำจิ้ม พี่น้องจะไม่ค่อยเห็นน้ำจิ้มเท่าไหร่ โอ้ยกรอบๆเลยถ้าซื้อเอาถ้าซื้อกินมันจะบ่กรอบไหมพี่น้องมันเหนียวละ แต่ว่าห่อก็จะไม่สวยเท่าไหร่ กรอบจริงๆแซ่บจริงๆ ยังหอมๆเลยพี่น้อง ถ้ากินไปซื้อเขานี่มันจะโอ้ยบ่กรอบพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มสุดยอด มีผักซีนะพี่น้องใส่ผักชี ฮ้อน มันยังฮ้อนๆอยู่ สุดยอดสุดยอด นี่กินเห็ดเป็นครั้งที่สองเลยนะพี่น้อง ปอเปี๊ยะทำเอง ครั้งที่สอง ก็ไม่สวยแต่ก็กินได้กรอบๆอร่อยอร่อยเลยปื้อ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเองนี่มันสะใจจริงๆเลย จิ้มแจ่วน้ำจิ้มลูกชิ้นมันถึงจะแซ่บ อืม นี่จุ่มนี่เลย กรอบมากพี่น้อง อืม จินสั่งมาจากในเพจนะจ๊ะนะ จินก็มาผัดหมูสับ ใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่กะหล่ำ เห็ดหอมนะจ๊ะ จินเห็ดตั้งแปดอันแล้วนะ ผักชี ฝีมือแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็กินได้ ก็อร่อยอ่ะ อืม อืม แป้งเขากรอบกรอบ อืม อิ่มหมดจ้าอย่างแปดอัน กินไปหมดเลย ไปแล้วค่ะสำหรับกินปอเปี๊ยะ เฮ็ดเองสดๆร้อนๆเลยพี่น้องกรอบๆเลยน้ำจิ้มก็รสเด็ดใส่ผักชีหอมๆเลย สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้เท่านี้นะจ้าจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไปแล้วค่ะ